สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำ Cup Cake ค่ะ
ทำอะไรนะคะ
ทำ Cup Cake ค่ะ
แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ อะไรคะ
ค่ะเชิญ
มีอะไรนะ แขกรับเชิญไหนคะ ใครครับเนี่ย คนนี้ใครครับ
โฮมครับ
โฮม โฮมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ด
แล้วเมษาล่ะ
สี
เมย่าล่ะคะ
ไม่อ่ะ
เมย่าล่ะคะสามแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับสามคน
Cup Cake
คัพเค้กทำแบบไหนอันไหนคือ
Cup Cake
Cup Cake อันนี้แล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
อืม
น้ำ
อันไหนน้ำครับ ชี้เลยครับ อันนี้แล้วมีอะไรอีกครับ
มีถ้วย
แป้ง
มีถ้วยแป้ง มีถ้วย
มีถ้วยแป้ง โอเค พร้อมทำยังครับ
พร้อมแล้วค่ะหนูอยากกิน
อ่ะเทเทบ้างเทบ้างจับดีนะคะ แน่นๆนะ
ตีแป้งค่ะ
เราตีแป้งนานไหมลูก
สี่นาทีครับ
จับเวลาไว้อยู่เหรอครับ
ว่า
ตีเสร็จแล้วนะคะปิดเลยค่ะ
โอ้เอานิ้วก้อยสิลูก
หวาน
หวานแค่ไหน
มาก
แป้งเสร็จแล้วครับ เราเหลือแต่ใส่
ใส่ถ้วย
ถ้วยพวกนี้ แล้วก็เอาไปอบในตู้อบครับ
ตู้อบอยู่ไหนคะ
ตรงนู้น
นี่
ในห้องครัวค่ะ
อีกแล้ว
ยาว บีบแรงเกิน เดี๋ยวมันจะหมด พิวเสร็จแล้ว
ว้าว
เราเอาแป้งเข้าไปในถ้วยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ
แป้ง เข้าไปในตู้ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้อบค่ะ
ครับเฮียโฮมยกไปเลยลูก
น้องๆออกไปหมดแล้วครับ เราเอาใส่ในตู้อบแล้วครับ
กี่นาทีครับ
ต้อง ต้องต้องอบที่สุดผ่าน
ยี่สิบห้านาที โอเคครับไปะ
ระหว่างเราอบขนมเราออกมาเล่นกันก่อนนะคะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย เมย่ามาแล้ว
ทำเค้กเสร็จแล้วครับ รสชาติก็หวานเหมือนอันนี้ เหมือนเป็นที่เมื่อกี้ชิมหรือกิน
ชอบไหมครับ
ครับ
แล้วเมย่าล่ะ
ไม่ไม่มีอะไรเลย
กินหมดไปแล้วอะสิ
อย่าลืมเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์เลย
ทำเค้กเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ไม่ได้จะจะเล่น
เหรอฮะ
เดี๋ยวหนูเล่นแบบนี้
มานี่มา
เป็นไงบ้างคะเค้ก
โอม
อร่อย
น้องไม่กลัวผมจะกลัวไหม
วันนี้หนูทำเสร็จแล้วนะคะ กดตาไก่ได้นะคะขอบคุณค่ะ